ครับทำไปทำมานะครับ คนที่จะฆ่าพญาละแวกนะครับ แล้วก็ลูกสาวของพญาละแวกนะครับ แล้วก็พรรคของเขาพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็กลายเป็นว่า เป็น <laughs> ฮุนเซนซะเองนะครับ ในเมื่อใช้งานไม่สำเร็จนะครับ <laughs> ก็ฆ่าซะเลย จะบอกว่ามันวุ่นวายหรือว่ามีปัญหาเฉพาะพรรคเพื่อไทยแล้วก็ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเรามันก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผู้ที่คอยแนะนำบัญชาการอยู่ก็คือพญาละแวกทักษิณนะครับ นั่นแหละครับตัวทักษิณนะครับ ต้องวุ่นวายที่สุดตอนนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าลูกสาวจะลาออกหรือว่าจะยุบสภาให้มั่วไปหมด <laughs> นารีขี่ม้าขาวเป็นไงล่ะครับ นี่แหละครับนายทักษิณจำไว้นะครับเอ่อเอาคนที่ไม่มีความรู้ทางการบ้านการเมืองนะครับขึ้นมาคิดว่าเป็นลูกสาวตัวเองเอามาจาตั้งจับตั้งเอาไว้เดี๋ยวก็ดีเองไม่ได้หรอกครับ มันไม่ได้หรอกครับพญาละแวกทักษิณนะครับเพราะว่าคนไม่มีความรู้ทางการเมืองเนี่ยมันก็เละเทะไปหมดนะครับ เวลาพูดเวลาจาก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยกับหลักกับเกณฑ์ <laughs> แล้วไปคุยกับฮุนทรงฮุนเซนยิ่งเละเทะใหญ่เลยนะครับฮุนเซนอัดคลิปมาแล้วก็มาแทงข้างหลังนะครับมาฆ่าข้างหลังแบบนี้ ตอนนี้นะครับพญาละแวกทักษิณก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหนล่ะครับ เพราะว่าจะหนีไปทางช่องทางธรรมชั่วเอ้ยธรรมชาติชั่วเอ้ย ธรรมชาติทางฮุนเซนทางกัมพูชาก็ไม่ได้แล้วอาการแบบนี้คือกัมพูชาเขาโกรธเขาเกลียดแล้วเขาไม่ชอบแล้วนะครับเขาโมโหแล้วจะหนีไปทางประเทศไหนล่ะครับทีนี้ จุดจบพังพินาศหมดนะครับ สำหรับความยิ่งใหญ่ของ ทักษิณที่เคยมีมาความยิ่งใหญ่ของพรรคเพื่อไทยความยิ่งใหญ่ของตระกูล มันถึงจุดจบแล้วครับ เศรษฐกิจที่ว่าจะโชว์ว่าดีว่าเด่นก็ไปไม่ได้อะไรต่อมีอะไรมากมายก็พังพินาศสันตโลหมด <laughs> เพื่อนที่เคยมาแสดงความเป็นห่วงในประเทศไทยนะครับตอนที่กลับมาแล้วแกล้งป่วยนะ <laughs> แกล้งป่วยหลอกเพื่อน หลอกเพื่อนฮุนเซนได้นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เพื่อนแล้วครับนะครับ เป็นศัตรูแล้วมั้งครับนะครับไปนี่อาจจะโดนฆ่าตายนะทักษิณนะ <laughs>